อายุสามสิบปีนะต้องบอกว่ามีการปวดต้นคอแล้วตอนแรกปวดคอแล้วร้าวลงสะบักลงแขนทั้งสองข้างแล้วตอนหลังมันชาลงขาทั้งสองข้างเลยนะถ้าเนี่ยเวลามาตรวจร่างกายเนี่ยดูนิดนึงนะตอนนี้คนไข้ปวดต้นคอนะแล้วก็ขยับคอก็จะเจ็บนะแล้วก็เนี่ยพอเราดีดเนี่ยเห็นไหม reflex มันไวตรงนี้นะมาดูข้างนี้นี่นะ เนี่ย reflex มันไวเลยปุ๊บกระตุกเลยแสดงว่าถ้าเกิดมี reflex ไวแบบนี้ดูดูถ่ายอีกนิดนึงไม่ต้องเกร็งนะเนี่ยเห็นไหมคอเนี่ยเด้งเลย ไม่ต้องเกร็งนะเนี่ยแค่เคาะเบาๆเนี่ยเด้งเลยเห็นไหม เนี่ย ถ้าไวๆแบบนี้โทษทีนะถอดรองเท้านิดนึงเนาะไม่ต้องเกร็งนะ นี่นะ เนี่ย แสดงว่ามันมีการกดไขสันหลังนะถ้าเกิดมีการกดไขสันหลังแบบนี้ส่วนใหญ่ถ้าเกิดอายุน้อยอายุสามสิบเนี่ยส่วนใหญ่สาเหตุหลักๆเนี่ยมักจะเกิดจากหมอนรองกระดูกมันมีการเคลื่อน เคลื่อนเนี่ยมันมีสองเวลาไปกดจะกดสองอย่างก็คือหนึ่งกดเส้นประสาทหรือว่ากดไขสันหลังอย่างเคสแบบนี้ถ้าเกิดมันมีอาการแบบนี้ส่วนใหญ่มักจะกดไขสันหลัง ถ้าเกิดกดไขสันหลังปุ๊บเนี่ยการตรวจที่ดีที่สุดคือต้องไป เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อที่จะดูว่ามันกดมากน้อยขนาดไหนบ้าง เพราะว่าตอนนี้คนไข้ก็มีปัญหาเรื่องการอุจจาระการปัสสาวะลำบากแล้วนี่ถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนนะที่ต้องเร่งไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ เพราะว่าถ้าเกิดว่าทำช้าปุ๊บเนี่ยมันกดนานๆปุ๊บเนี่ยไอการฟื้นของเส้นประสาทมันจะไม่ค่อยฟื้นเท่าไหร่เพราะถ้าเกิดมันกดเยอะไปตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วมันกดเยอะอาจจะต้องมาคุยเรื่องการผ่าตัดเพราะว่ามันจะได้เอาส่วนที่มันไปกดออกให้ไวที่สุดไม่งั้นอีกหน่อยจะมีปัญหาคือว่าถ้าเกิดมันกั้นอุจจาระกั้นปัสสาวะไม่ได้ความแข็งตัวของอวัยวะเพศมันก็ไม่มีด้วยมันก็จะมีปัญหาในระยะยาวอีกต่อไปอีกนะครับนะ เข้าใจเนาะ